คุณอยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเองไหมครับ คุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่ งานในฝัน บ้านที่คุณอยากได้ หรือแม้กระทั่งความสงบภายในใจที่คุณโหยหามาตลอดหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ งั้นวันนี้คุณห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะผมกำลังจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ด ขั้นตอน ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จากหนังสือที่ขายดีทั่วโลก เขียนโดย ร็อกซี นาฟูซี ผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตจากความสิ้นหวัง สู่การเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ให้คนรุ่นใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่าน มุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาโดย ร็อกซี นาฟูซี สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ไม่ใช่ทฤษฎีลอยๆครับ แต่คือแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้จริงตั้งแต่วันนี้ และถ้าคุณทำต่อเนื่อง ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ คุณตื่นเช้าขึ้นมาในบ้านที่คุณใฝ่ฝัน คุณมีงานที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า รายล้อมด้วยคนที่รักและเข้าใจคุณ ทุกก้าวเดินของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสงบในใจ มันฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นได้ด้วยมือของคุณเอง ผ่านเจ็ดขั้นตอนที่จะพาเราไปทีละก้าว วันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังแบบเต็มๆยาวๆ เหมือนนั่งจิบกาแฟแล้วพูดคุยกันตรงๆเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง มีความชัดเจนในวิสัยทัศน์ของคุณ ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความชัดเจนครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไร อยากเป็นใคร หรืออยากใช้ชีวิตแบบไหน คุณจะไม่มีวันดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้ ผมอยากให้คุณลองปิดตาสักครู่ แล้วจินตนาการภาพชีวิตที่คุณอยากมีในอีกหนึ่งปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีข้างหน้า ลองเขียนลงไปให้ชัดเจน ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่ต้องเป็นอยากมีรายได้เดือนละ สองแสน บาท จากธุรกิจที่รักและมีเวลาอยู่กับครอบครัว แบบนี้แหละครับ เมื่อคุณชัดเจน สมองของคุณจะเริ่มทำงานเหมือนเรดาร์ คอยสแกนหาโอกาสที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายนั้น ขั้นตอนที่สอง ขจัดความกลัวและความสงสัย ต่อให้คุณมีภาพที่ชัดเจนแค่ไหน ถ้าในใจเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย คุณก็จะเดินหน้าไม่ได้ ความกลัวมักมาพร้อมกับเสียงเล็กๆในหัวที่พูดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก คนอย่างฉันไม่คู่ควร ถ้าล้มเหลวล่ะ สิ่งที่ร็อกซี่บอกไว้คือ คุณไม่ต้องกำจัดเสียงนั้น แต่คุณต้องเลือกไม่เชื่อมัน ให้ลองถามกลับไปว่า แล้วถ้าฉันทำได้จริงๆล่ะ ทุกครั้งที่ความกลัวเข้ามา ให้เปลี่ยนมันเป็นพลังบวก เช่น ฉันอาจจะยังไม่เก่งวันนี้ แต่ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาขึ้นทุกวัน ขั้นตอนที่ สาม ปรับพฤติกรรมของคุณ ความฝันที่ไม่มีการกระทำก็จะเป็นเพียงแค่ฝันครับ คุณอยากมีสุขภาพดี คุณก็ต้องเริ่มออกกำลังกาย คุณอยากมีเงินมากขึ้น คุณก็ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ คุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็ต้องกล้าเปิดใจและสื่อสาร การปรับพฤติกรรมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหญ่โตในทันที แต่ต้องเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย แล้วมันจะสะสมจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ขั้นตอนที่ สี่ เอาชนะการทดสอบจากจักรวาล คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาคุณตั้งใจเปลี่ยนชีวิต มักจะมีอุปสรรคโผล่มาขวางเสมอ ร็อกซี่เรียกสิ่งนี้ว่าการทดสอบจากจักรวาล มันเหมือนจักรวาลถามคุณว่า คุณแน่ใจหรือเปล่าว่า คุณอยากได้สิ่งนี้จริง ๆ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คุณอยากเลิกคบคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ วันต่อมาเขาโทรมาขอโทษและขอเริ่มต้นใหม่ นี่คือการทดสอบว่าคุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณผ่านบททดสอบเหล่านี้ได้ จักรวาลก็จะเปิดทางใหม่ๆ ให้คุณเสมอ ขั้นตอนที่ ห้า โอบรับความรู้สึกขอบคุณโดยไม่มีข้อแม้ หลายคนคิดว่าความสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้สิ่งที่ต้องการ แต่ความจริงคือความสุขเกิดขึ้นจากการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว การขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูดครับ แต่คือการฝึกจิตใจให้มองเห็นสิ่งดีๆ ในทุกๆวัน เช่น ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่มีบ้านให้นอน ขอบคุณที่มีคนรักคุณแม้เพียงเล็กน้อย ความรู้สึกขอบคุณนี่แหละครับ ที่เป็นแม่เหล็กแรงดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ขั้นตอนที่ หก เปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจ คุณเคยไหมครับ เห็นใครประสบความสำเร็จแล้วแอบรู้สึกอิจฉา ความอิจฉาไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าปล่อยไว้มันจะกัดกินใจคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนมันเป็นแรงบันดาลใจ เมื่อเห็นใครทำได้ ให้ถามตัวเองว่า ถ้าเขาทำได้ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน แทนที่จะเกลียดคนที่ประสบความสำเร็จ จงใช้พลังนั้นผลักดันตัวเองไปให้ถึงจุดเดียวกัน ขั้นตอนที่ เจ็ด เชื่อมั่นในจักรวาล สุดท้ายครับ คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณขอและสิ่งที่คุณทำจะได้รับการตอบสนองกลับมา จักรวาลทำงานผ่านพลังงาน ทุกความคิดคำพูดและการกระทำของคุณ คือตัวส่งสัญญาณออกไป เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแท้จริง คุณจะปล่อยพลังบวกออกมา และสิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับมาในชีวิตของคุณ สรุป เจ็ด ขั้นตอนของ ร็อกซี นาฟูซี ไม่ใช่เวทมนต์ครับ แต่คือการใช้จิตวิทยาบวกกับความเชื่อมั่น และการลงมือทำร่วมกัน หนึ่ง มีความชัดเจน สอง ขจัดความกลัว สาม ปรับพฤติกรรม สี่ เอาชนะการทดสอบจากจักรวาล ห้า ขอบคุณในทุกสิ่ง หก เปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจ และ เจ็ด เชื่อมั่นในจักรวาล แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนของทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนี้ คุณคิดว่าข้อไหนคือความท้าทายที่สุดสำหรับคุณ ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันด้านล่างนี้ครับ ผมอยากอ่านทุกความคิดเห็นเลย สุดท้ายหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และท้ายสุดหากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีคุณค่า ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจครั้งต่อไป ผมจะพาคุณไปลงลึกยิ่งกว่านี้กับแนวทางจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ